แบบนี้พอ
ทิ้งศอกทิ้งไหล่ทิ้งนิ้ว
แค่นั้นน่ะแต่ของเรื่องมัน ไม่เก่งก็ปล่อยหายเลย ใช่ป่ะ อันนี้คือจุดบอดของมือ เอาหรือยัง
เริ่มค่ะ
ตอนนี้ วิธี
เฮียเม้งมา
เชื่อมจิต
โอเค เชื่อมอ๋อน้องไนท์
เอาน้องนายเลยอ่ะ
เชื่อมจิตตอนนี้ฮิตว่ะ
ต่อไปต้องอย่างนี้ จิ้มหัว
ไอ้สวัสดีครับเป้สวัสดี
ยืน เขาว่าส่ง
ค่ะ ส่งยังไงคะเรา
ก็คือผ่อนหรือว่าปล่อยทุกอย่างในตัวให้มันลงไปในอยู่ที่ดิน
เดินเดิน มันเดินวิ่งอ่ะ5 กิโลเอง
แล้ววิธีการที่จะปล่อยจากตัวไปสู่ดินเนี่ยเราจะต้องสร้างความรู้สึกสร้างยังไง
เริ่มต้นนะฝ่าเท้าก่อน
ฝ่าเท้าเราต้องติดช่อง
ที่ยืนเสมอไหล่
ยืนเป็นเลข 11เหมือนเสมอไหล่ถูกไหมคะ
แล้วก็ทิ้งทุกอย่างลงดินอะไรที่ลงดิน ปล่อยแบบชิ้นนี้ให้มันลงดินแต่ มันยังลงไม่ครบแล้วก็เริ่มจากลมหายใจ จากท้อง ขึ้นมาที่ไหล่ ขึ้นมาที่หน้า ขึ้นมาที่ไปหุ้ยไปหุ้ยก็คือกลางหัว แล้วก็ พอเต็มที่มันก็ตัวตรงอะไรใช่ไหมตัวตรงแบบนี้คือเก่ง มีความรู้สึกว่ามันเก่งมันยืนขึ้นมาอย่างเงี้ยตอนนี้เราปล่อยแล้วปล่อยลงข้างหลัง ลงข้างหลังลงมาถึงไหล่ ไหล่พอมาถึงจะมาถึงหันทรงแล้วก็ห่อ แล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ พองขึ้นมา พองขึ้นมาแล้วก็เวลาลงเมี่ยนเหมือน พองไปอีก ทิ้งไปอีก แล้วเวลาลงถึง ก้นน่ะ ลงถึงก้นน่ะ เหยียบ ให้มันยันหัวไว้ นิ้วมันจะชี้ลงไปเลย แล้วก็สบายสบาย เนี่ยเชื่อมละ แล้วเวลา จะรำมวย เราปล่อยลมลงก้น ขั้วจะเปิด พอลงก้นขั้วเปิดลายมันจะห่อไปข้างหน้านิดหนึ่งพอห่อข้างหน้านิดหนึ่งมันก็จะเจอหันส่ง เจอหันส่งปุ๊บ แล้วก็ เปิดเข่าเอานิ้วจิ้มก้นก็จะนั่งเก้าอี้ แล้วตอนนี้พอนั่งเก้าอี้เราก็ลุกจากเก้าอี้ดิเราก็ลุกจากเก้าอี้เราก็ใช้ไหล่ตรงนี้ ไปข้างหน้านิดหนึ่ง แล้วก็ยันไปข้างหน้า ก้มหน้าขึ้นหัว พอหัวตรง คลายไหล่นะคลายไหล่มันก็เปิด พอรับหลังรับเมี่ยนเหมือนรับเมี่ยนเหมือน ก็อยู่ที่ก้นละก้นนั่ง ก้นนั่ง มือลายมันจะตาม เนี่ยคือท่ามวย
คือเหมือนเราตรงเนี้ยเราเป็นสระน้ำไหมคะสระน้ำแล้วเวลาที่เรา
อธิบายไปแล้วกัน
พอมันจะมีกระพุ้งกระพุ้งตรงนี้เป็นน้ำสร้างความรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
อันนี้เขาเวลาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นอย่างนี้
เขายกไหล่
เขายกหลัง มันต้องมาจากขั้วข้างหลัง ยานไปข้างหน้าเนี่ยคือจะลุกจากเก้าอี้ทำไง ลุกอย่างนี้ ลุกครับปวดขั้วขึ้น อย่างนี้มันต้องขึ้นด้วยอย่างนี้ ลุกจากเก้าอี้ไว้ละมาก็หัวก้มไปนิดนึงแล้วก็ ขึ้นในที่หัวพอนั่งขั้วเอ้ยรับหลังแล้วเนี่ยก็ต่อ
แล้วแบบเป็นทีละคนเลยค่ะ
มือเร็วไป ดูงี้ใช่ไหม หลังลง เร็วไป หลังค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา พอหลัง ถึงแตะเก้าอี้อะไรใช่ไหม นั่งเก้าอี้ทิ้งลงอีก โอเคได้ละนั่งละ ตอนนี้เรานั่งเก้าอี้ลุกจากเก้าอี้แล้วก็ใช้หัวอย่างเงี้ย ก้นไปข้างหลังแล้วก็ ลุก ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ตอนนี้ ขึ้นมาตรงนี้มันจะมีหลัง เอาหลังขึ้นมาแล้วก็ตัวตรงมันก็มีนั่งเก้าอี้อยู่ ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นหัว ตรงนี้ ขึ้นหัว ถ้ามันไม่ขึ้นหัวเอาหัวนี่เข้ามาหา หัวนี่เข้ามาหาให้มันเจอแล้วขึ้นมาอีก แล้วก็พอหลังตรง เอาไหล่ยันข้างหน้า แล้วก็เปิดไหล่ พอมัน balance แล้ว เปิดขั้วเอาหลังลง จับความรู้สึกทีละจุด ถ้ามันไม่ถึงอย่าลง
ให้จับความรู้สึกนี้ถูกไหมคะแล้วด้านหลังล่ะคะ
เนี่ยเม้งนี่บางทีมันต้องพูด ให้มันสบายอย่างนี้ให้มันสบายอย่างนี้ก่อนสบายอย่างนี้ก่อนอย่าไปเกาะ ปล่อย ตัวตรงกว่านี้ ใช่ ตอนนี้ ทุกอย่างทรงแล้ว เราเอาหลังลงมันจะห่อไหล่ ใช่ไหมแล้วก็มาชาใช่ไหมยังไงยังไม่เขาได้ แต่อย่าก้ม ให้ห่อไปข้างหน้านิดเดียวเอง พอเจอหันเสียงเนี่ย ตอนนี้เปิดเข่าเอาเก้าอี้นั่ง นั่งจนนิ้วถึง ตอนนี้มันจะลุกจากเก้าอี้ก็ ก้มหัวนิดนึง ก้มหัวนิดนึงแล้วก็มองไว้ข้างหน้า มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า ขึ้นไปเรื่อยๆจนมันเสมอไหล่ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะมีตรงนี้กันหน้ากับตรงหน้าผากเนี่ยมันจะเจอก็มองขึ้นมา ขึ้นหัว พอนั่งขั้วเปิดขั้วมันจะลงไหล่ พอลงไหล่แล้วก็ยันไหล่ออกไปข้างนอก แล้วก็เปิดไหล่ พอรับหลัง หลังลง มันสัมผัสทีละจุดแล้วค่อยๆขยับ นะ เริ่มต้นอ่ะเอาช้าไว้ก่อนให้สัมผัสให้เจอก่อนแล้วลึกเคี้ยวขึ้นตรงนี้ เขามันตรงเนี้ยฝ่ามือมันกับหัวมันถึงแล้วใช่ไหม หรือก็ใช้เปิดขั้วเอาไหล่ซ้ายลงไหล่ขวาขึ้น พอถึงกลาง ให้ถึงก็คือปิดหน้า แล้วก็เอตามอง เปิดไว้ให้ พอเปิดนะมันจะเป็นส้น
ขาไปตาม
มันดื้อขาอย่าเหยียบหรือมาอยู่ขาซ้ายแล้วเนี่ยกดมาขาซ้ายขาขวามันก็เป็นส้นแล้วแล้วเอวหมุนปึ๊กจากหน้าผากไป จากหน้าผากไป พอถึงคิดแล้ว ยันขาเหยียบลงไป เหยียบลงถึงก้น ขึ้นหัวพบตามอง ตามองซ้าย ตาขาลอยวางส้น นั่งขั้ว เหยียบขาซ้าย พอตรงนี้มันจะมีเสา จะมีเสาตรงนี้ต้นนี้ต้นเนี้ยตอนนี้ใช้ไหล่ซ้ายไหล่ขวาเนี่ย บีบเสาไป บีบเสาไปตรงนี้แล้วก็คว้าใช้ไหล่ คว้าจนขึ้นมาอย่างเงี้ยได้กลาง มือขวาเนี่ย หาเสากับมือซ้ายหาเสายกขึ้นหัว ขาลอยหรือเปล่า ถ้าขาลอยวางหลัง แล้วก็เหยียบขาหน้า แล้วก็ไป พอไปสุด เอว ฝ่ามือถึงแล้วฝ่ามือเนี่ยฝ่ามือถึงแล้ว นั่งขั้วเปิดไหล่ พอลงรับหลังพอนั่งขั้วปุ๊บมันจะลงข้างหลังแล้วก็ดึง มันจะถึงทีละจุดทีละจุด
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวันละ จุดสองจุดนะคะ จากอาจารย์ทรงณรงค์ชัยประจำวันจันทร์ที่
เริ่มต้นจากช้าก่อน
ประจำวันพฤหัสที่
ถ้าเราเจอหรือจะลำเร็วแค่ไหนมันก็เก่ง
23 พฤษภาคม 2567 ค่ะเสียเสียวซื้อค่ะ
ช้า